ทางไปขึ้นกระเช้า track ไป ทาง track อะเห็นไหม ใช่ เป็น track สั้นๆ เดี๋ยวดูเนาะถ้าคนเยอะอะ track ไปก็ได้ไหม อืม โอ้โห คนเยอะนะ ขึ้นกระเช้า
เอาว่านอกจากคนแล้วหมามันขึ้นกระเช้าได้ไหม
ไม่รู้สิ PDS นะครับ คนจีนเข้าแล้ว Congrats ว้าว145 กิโล
มาแล้ว
ฮะ
ตลอดชีวิต
เออนี่ครับ แม่เข้าไป refund นะ ขึ้นตอนเที่ยง ก็เข้ามาตรงนี้ โอ้ Downstairs ก็จะเป็นเป้น้ำ ตัวใหม่ S Lab
Après, tu peux pas tirer les plans, mais. Tu connais un Pierre Paulet? Pierre comment? Paulet. Il a fait la pierre mentalité, il a gagné en.
สนใจ
Ah, c'est peut-être celui qui a gagné. Il a gagné toute catégorie confondue.
Bah, je sais qu'il a gagné une des. Il a gagné le général, mais je sais
ฟิลเตอร์นะ ครับ
Ah ouais, bah je vois.
ไว้กรอง
Il est fort.
Ouais, il est bon. Bah, il fait. Là, il fait 11e.
พร้อม
Bon, on essaye, hein, mais c'est un peu une poésie.
เรียบร้อย
Bon, bah, on va aller faire un tour. Merci.
Ouais, bonne journée à vous. Ciao, bye bye.
Recommend. Hi. Well, I come yesterday already. My wife just talk about refund tax. Okay. เป็นที่รองนะครับ
C'est une 20-20, 24-24. En termes d'imperméabilité, respirabilité, et en plus là, quand tu fais le profil là comme ça, regarde, t'as ça qui est en supplément pour pouvoir mettre le sac en dessous, que l'autre n'a pas. La volatilité n'a pas.
พี่บอลสวัสดีครับ ปาโว ปาโว
แต่ไทยก็มัน เขาสมัยก่อน แต่ไม่รู้ว่าจะเจอนกไหมเนี่ย นกมัน แต่ไทยก็มัน เขาสมัยก่อน แต่ไม่รู้ว่าจะเจอนกไหมเนี่ย นกมัน
ไปแล้ว
แล้ว
Ah, não sei. Tá apertando. Ó, o cara pegou lá no
Ah, okay. Der Busparkplatz. Ah, okay, hat er dir gleich mal direkt gesagt?
Ja.
Echt?
Und dann habe ich gemeint, na,
วิ่งเหรอ
Ist doch ehrlich, kann man doch nicht.
ตรงนั้นใช่ไหมที่ตรงที่หมู
อ๋อ
เขาใส่เสื้อเห็นไหมมันจะมีทางเดินนี่
เมื่อวานขึ้นมานี่เหรอ ข้ามเขาไปอิตาลี
แต่ไม่ได้ขึ้นตามเส้นสายนะแต่มันจะหลบเข้าไปในเขา
Olha lá a outra vindo.
วันจันทร์วันจันทร์ไป
Ela deve ser
มาแล้ว
Ist ja auch geil, das ist besser, aber klar.
มาอีกอันแล้วว้าว
ฉันบอกเลยวันนั้นน่ะลงมาอีกนิดนึงว่ามันจะแตกมันแหวกคือเขาคนที่อยู่ตรงกลาง
หิมะแน่ๆแข่งเที่ยวเนี้ย
Tá meio nublado.
Faz trilha agora.
ซ้อมหิมะไปเลยแล้วกัน
Vai cruzar. Ultrapassar a linha.
Ja, ist schon komisch, ne, wenn man
马上下去坐小火车，还有一个昨天看到了很好看的红色的小火车，知道吗？
ว้าว
ยังไม่เจอแพะสักตัว
หินลอยเยอะนะเนี่ย
เออถึงอย่างคมเลย
เสียงนะเนี่ยคมนะเนี่ย
เนี่ยบอกว่าโกโยตแต่ว่าดีนะ
แม่มดทรายกับหมาร้อน แม่มดทรายกับหมาร้อน
แซนด์วิช
แม่มดทรายกับหมาร้อน
วิวสวย แผ่นปุ๊บ
แล้วคุณก็งงทำไมถึง ทีวีของโรงแรมต่างประเทศมันไม่มีรายการไทยเหรอ
เนี่ย 啊，那边好看。那边好看。
ฮะ
ขอใช้กล้องแม่ได้ไหมขอใช้กล้องนี้ได้ไหม ต้องเสียค่าไม่ตาย กล้องคนอื่น
แผ่นปุ๊บ
แล้วคุณก็งงทำไมถึง ทีวี ทีวีของโรงแรมต่างประเทศมันไม่มีรายการไทยเหรอ
เนี่ย 啊，那边好看。那边好看。
ฮะ
ขอใช้กล้องแม่ได้ไหมขอใช้กล้องนี้ได้ไหม ต้องเสียค่าไม่ตาย กล้องคนอื่น
ต่อได้ไป
นั่นคือ downhill ลงเข้าก่อนเข้าเส้นเหรอ
ไม่ใช่ มาจากตรงนั้นเหรอ เลอเลย ลืมยังไม่หาย
What's the most
ไหน
triangle in
Yeah.